สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่สวนนภัทรทุเรียนภูเขาไฟนะครับคุณผู้ชมครับแต่วันนี้ผมจะมาชิมเงาะนะครับเป็นบุฟเฟ่เงาะนะครับคุณผู้ชมครับเงาะ อ่าบุฟเฟ่สี่สิบบาทนะครับสามารถมาเก็บที่สวนได้เลยนะครับผมได้ยินเสียงหมาเห่าทางด้านโน้นนะครับไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวผมจะเก็บกินที่สวนเลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่านี่แหละครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาเก็บกินในสวนได้เลยครับนี่ครับ อ่าเขาจะมีไม้ค้ำไว้อยู่เดี๋ยวขออนุญาตเอาไม้ อาจจะเอาไม้ค้ำลงออกไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยเอาค้ำใหม่นี่ มันก็จะลงมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วเราก็ อ่าเก็บกินได้เลยครับคุณผู้ชม อ้าวกล้องไม่มาทางนี้เดี๋ยวหันกล้องก่อน <laughs> อ่าเดี๋ยวหันกล้องก่อนนะครับเนื่องจากว่ามารีวิวคนเดียวนะครับก็จะแบบนี้อ่ะนี่ครับคุณผู้ชม อ่าเงาะเงาะศรีสะเกษนะครับมันอาจสีบัวไข่แดงนะครับแต่ว่ากะอ่ะเบิ่งครับ อือหือ หวานร่อนกรอบครับอืม อืมอืม อืมมีน้ำตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยว เอาหน่วยแดงๆนะครับคุณผู้ชมครับที่นี่ ทีนี้ก็จะเอาลูกแดงๆนะครับคุณผู้ชม อ่าลูกแดงๆเลยทีนี้ อือหือคุณผู้ชมครับ เขาเรียกว่าเก็บกินในสวนเลยครับคุณผู้ชม อันนี้คือกินคือกินในสวนแท้ๆครับคุณผู้ชมครับ อือหือ บุฟเฟ่อ่าแค่สี่สิบบาทนะครับคุณผู้ชมถือว่า คุ้มมากๆนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะผม เอาได้แล้วครับคุณผู้ชมครับ อือหือ นี่แหละครับคุณผู้ชม มาแล้วครับกินแบบสดๆในสวนเลยครับคุณผู้ชมครับ อือหือหวานร่อนกรอบ เงาะ อืม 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 เป็นเงาะของ ศรีสะเกษแท้ๆนะครับคุณผู้ชมครับ อืม เป็นเงาะของ อ่าภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับตรงเอิญว่าเงาะภูเขาไฟมันสีแดงๆนะครับคุณผู้ชมแดงๆ อ่านี่ลูกนี้แดงๆแต่ว่าถ้าลูกบ่แดงกับหวานครับลูกนี้อ่าเดี๋ยวสิปอกให้เบิ่งด้วยครับ อืม อืม สี่สิบบาทเนี่ย กินจนอิ่มเลยครับ หมายความว่าบุฟเฟ่นะครับ บุฟเฟ่เงาะ อืม บุฟเฟ่เงาะ อือหือ อือหือ อืม แม่สุดยอด เก็บกินสดๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆอืม ก็ หาเลือกได้เลยนะครับจะเอาลูกแดงหรือไม่แดงนะครับคุณผู้ชมครับ อือหือคุณผู้ชม สุดยอดจริงๆอืมหวานร่อนกรอบอ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นๆกันครับคุณผู้ชมครับ อ้าวนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่สวนนภัทรทุเรียนภูเขาไฟอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษแต่ว่านี้เป็นเงาะนะครับทุเรียนจะอยู่ด้านหลังเป็นยังไงครับแซ่บบ่ครับเงาะ
แซ่บอยู่ค่ะ
หวานเลยแมันบ่หวานร่อนเนาะ
หวานอยู่ค่ะ ค่ะ
นี่นี่นักท่องเที่ยวคนมามาจากทางใดเนาะครับนักท่องเที่ยว
จากอุทุมพรค่ะ
อุทุมพรพิสัยเออนักท่องเที่ยววันนี้ย้ายเพิ่นก็มาแต่มาน้ำกันบ่ย้าย
มันไปในโง่ย้อน
อืมครับครับมาน้ำกันเพิ่นว่าอ้าว
ร้านพามาเที่ยวก็เลยมานำเขา
บุฟเฟ่เพิ่นสี่สิบบาทนี่ถูกเด้เนาะ
ค่ะ
กินแบบกินจนอิ่มเองเป่งเลยล่ะบักเงาะนี่สี่สิบบาทนี่ ครับ อ่ะมากินบักเงาะอยู่สวนนภัทรนะครับอ่าเงาะเงาะบุฟเฟ่เพิ่นสี่สิบบาทเพิ่นบอกว่าให้เก็บกินให้ขึ้นกินแบบเอาให้อิ่มเองเป่งเลยคุณผู้ชมเอาผมจะขึ้นขึ้นกินบักเงาะกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะตัวยังไงอ้วนๆนี่มันสิเฮ็ดให้หักบ่น้อนี่เนาะ เอานี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่เก็บกินข้าวต้นแบบนี้เลยครับ โอ้ยหักบ่น้อนี่เนาะย่านหักเด้คุณผู้ชมเอาเดี๋ยว
มาเถอะครับ
อ่านี่ครับคุณผู้ชมครับ เป็นการกินเงาะในสวนแล้วก็ขึ้นกินเลยนี่ครับ อ่าแบบนี้เลย อืม อร่อยอร่อยอืม อืม
แซ่บ
สุดยอดคุณผู้ชม อ่ะล่องจังเวยมังกรต้นหนึ่ง อืม อืม เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยว ไปเบิ่งต้นอื่นๆกันครับ โอ้ยคุณผู้ชมเอ้ยมื้อนี้มากินเงาะข้าต้นครับอือหืออำเภอ กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับที่สวนนภัทรทุเรียนภูเขาไฟแต่มื้อนี้มาซิมเงาะครับคุณผู้ชมครับอือหือมาเบิ่งไกลๆมันเป็นยังไงมันงามบ่ในเงาะเพิ่นเลยเงาะร่อนนะครับคุณผู้ชมครับ อือหือ อืม สุดยอด อืม เอาเอาละครับเดี๋ยวสิไปซิมมังต้นอื่นก่อนมาเนี่ย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้ พาทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศที่สวนนภัทรทุเรียนภูเขาไฟบ้านศรีอุดม อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มา กินทุเรียนบุฟเฟ่แล้วก็มา ชิมเงาะนะครับให้สอยเองได้เลยนะครับนี่สอยเงาะเองได้เลยครับใครชอบลูกแดงลูกเขียวอะไรก็สอยเองได้เลยนะครับที่สวนแห่งนี้ บรรยากาศวันนี้ก็คึกคักทีเดียวนะครับคุณผู้ชมหนุนนักท่องเที่ยวรถจอดเต็มเลยแล้วก็ มีนักท่องเที่ยวกำลังเดินทางทยอยเข้าสวนกันนะครับนี่ บริเวณนี้จะเป็นเงาะนะครับคุณผู้ชมครับเงาะสีแดงเต็มเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของทุเรียนนะครับก็จะอยู่ทางด้านหลังครับวันนี้คึกคักทีเดียวครับที่ สวนนภัทรทุเรียนภูเขาไฟบ้านศรีอุดม ตำบลจานใหญ่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ แม่บรรยากาศในสวนนี่ก็ร่มรื่น เย็นสบายครับวันนี้มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับ มาสอยเงาะสอยทุเรียนเองได้เลยนะครับแล้วก็เอาไปคิดเงินข้างนอกถ้าจะกิน บุฟเฟ่นะครับก็สี่สิบบาทแค่นั้นเองนะครับเงาะ เงาะสี่สิบบาทนะครับบุฟเฟ่เงาะกินให้อิ่มให้ท้องแตกไปเลยนะครับในส่วนของทุเรียนบุฟเฟ่ก็จะสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับคุณผู้ชมครับแม่บรรยากาศวันนี้คึกคักทีเดียวนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ